สวัสดีจ้า มากันแล้วจ้า กับขนมอร่อยอร่อยของร้านแวว หรือเรียกชื่อว่าร้านน้องวิว เฟส 1 บ้านเอื้อ ตรงข้ามกับสนามฟุตซอลจังหวัดอยุธยานะจ๊ะ ร้านนี้มีแต่ขนมอร่อย ทุกอย่างจับต้องได้ในราคา 5 บาท อร่อยถูกใจลูกค้าทุกท่านแน่นอนค่ะ มาร่า ขนมถั่วเหลืองแบบใหม่ๆ ขนมเมล็ดทานตะวันใหม่ๆ เช่นกัน แล้วก็ขนมแซนด์วิชนะคะ อันนี้จะเป็นรสหมูนะคะ ขนมเปี๊ยะเป้งๆ 5 บาทจ้า อร่อยทุกเมนู ที่สำคัญ วันนี้มีออเดอร์ใหม่ กาแฟนะคะ 10 บาทนะคะ แล้วก็น้ำชาเขียว 10 บาทเช่นกันค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆ นะคะ แววรอทุกคนที่ร้านนะคะ